สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Eluforex นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวม Broker ในตลาด Forex ต่างๆ เอาไว้มากมายนะคะ รวมไปถึงข่าวสารดีๆ ให้คุณได้ติดตามนะคะ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Broker ชั้นนำที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดทั่วโลกนะคะ และได้รับการการันตีในเรื่องต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนั่นก็คือ Broker Exness นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง สาม เหตุผลหลักๆ เลยว่าทำไมคนถึงชอบเทรด Forex กับทาง Broker Exness นะคะ ในส่วนของเหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ว่าทำไมคนถึงชอบเทรด Forex กับทาง Broker Exness นะคะ ก็เพราะว่า Exness เนี่ยได้รับการจัดอันดับให้เป็น Broker ที่ดีที่สุดของเอเชียหลายปีซ้อนนะคะ Exness การันตีด้วยหลายรางวัลที่ได้รับก่อตั้งเมื่อปี สองพันแปด ค่ะ รองรับมากกว่า สิบแปด ภาษาเลยนะคะ ในยุโรปเอเชีย และก็แอฟริกาค่ะมีเว็บไซต์ภาษาไทยให้บริการ Line support ภาษาไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตลอดทั้ง เจ็ด วันเลยทีเดียว มีคู่สกุลเงินนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ spread น้อย คำสั่งซื้อขายสมบูรณ์ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีค่ะ แล้วก็ Exness นะคะ ยังรองรับ อี เอ ทุกรูปแบบเลยทีเดียว มีความมั่นคงสูง มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ Exness จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในหมู่คนไทยและก็ต่างชาติค่ะ และในส่วนของเหตุผลข้อที่สองนะคะ ว่าทำไมคนถึงชอบเทรด Forex กับทาง Broker Exness นะคะ ก็เพราะว่า Exness เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการฝากถอนที่รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังฟรีค่าธรรมเนียมในการฝากถอนนะคะ มีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย อาทิเช่น e t u Pay Card นะคะ Perfect Money Web Money Neteller Skrill นะคะ ส่วนช่องทางที่ถือว่าสะดวกและก็รวดเร็วเหมาะสมกับคนไทยมากๆนะคะ นั่นก็คือการฝากถอนผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนั่นเองค่ะซึ่งมีหลายธนาคารที่รองรับเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพนะคะ รวมไปถึงตอนนี้ยังมีระบบการฝากผ่าน คิว อาร์ Code อีกด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกและก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ความโดดเด่นของ Exness ยังสามารถที่จะถอนเงินวันเสาร์อาทิตย์ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการถอนก็รวดเร็วเช่นกันนะคะ ตรงนี้ถือเป็นจุดแข็งของ Exness อีกหนึ่งข้อค่ะ และในส่วนของเหตุผลข้อที่สามนะคะ ว่าทำไมคนถึงชอบเทรด Forex กับทาง Broker Exness นะคะ ก็เพราะว่า Exness เนี่ยมีความโปร่งใส มีรายงานทางการเงินให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าตรวจสอบได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีการแยกเงินของลูกค้าออกจากเงินบริษัทที่ใช้ในการบริหารงานของ Exness นะคะ Exness เนี่ยเป็น Broker รายแรกๆเลยที่เข้ามาในไทยนะคะ ให้บริการคนไทยมาอย่างยาวนาน จึงกลายเป็น Broker ยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ ถือว่า Exness เนี่ยมีทุกอย่างที่ต้องการ เพราะเบื้องหลังเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็คือ Broker ที่ซื่อตรงนั่นเองค่ะ Exness ตอบโจทย์ในจุดนี้นะคะ และในส่วนของ regulation ของทาง Exness นะคะ Exness ได้รับใบอนุญาตกำกับดูแลโดย ไซเซก นะคะ เอฟ ซี เอ และก็ เอฟ เอส เอ ในส่วนตรงนี้คุณสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทางเว็บไซต์ Eluforex นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีข้อมูลให้คุณอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ สาม เหตุผลหลักๆนะคะ ว่าทำไมคนถึงชอบเทรด Forex กับทาง Broker Exness นะคะ ทางเราก็ได้สรุปมาโดยสังเขป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Broker ดีๆได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี at eluforex เพราะ Eluforex จะช่วยเลือก Broker ดีๆสำหรับคุณได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามข่าวสารดีๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ